ทีนี้การควบแน่นใช่ไหมเป็นกระบวนการที่มีการเปลี่ยนสถานะจากแก๊สใช่ไหมจากไอเนี่ยมาเป็นของเหลว เนี่ยมันตรงข้ามกับการระเหย ซึ่งการควบแน่นนี้เราบอกว่าหลักการก็อาจจะมี2วิธีหลักๆด้วยกันเนาะก็คือ 1 เราอาจจะลดอุณหภูมิลงก็ได้ใช่ไหมเราลดอุณหภูมิลงไอน้ำก็กลั่นตัวกลับมาเป็นน้ำที่เป็นของเหลวใช่ไหมเราบอกว่าการลดอุณหภูมิลงก็จะเป็นการทำให้โมเลกุลของแก๊สมีพลังงานจลน์ลดลง แล้วมันก็จะรวมตัวกันกลายเป็นหยดของเหลวใช่ไหมมันเคลื่อนที่ได้ช้าลงก็มารวมตัวเข้ากลายเป็นของเหลว นะวิธีที่2ถ้าเราไม่ลดอุณหภูมิลง เราเพิ่มความดันของแค่กับแก๊สใช่ไหมเรามีแก๊สอยู่ในภาชนะใบหนึ่งเราบีบปริมาตรให้มันเล็กลงนะเป็นการเพิ่มความดันใช่ไหมโมเลกุลก็จะเข้ามาใกล้กันจนมันมาชิดกันแล้วก็มีแรงยึดเหนี่ยวเกิดเป็นของเหลวขึ้นมาได้ นะแล้วก็มี2วิธีนี้ทำวิธีใดวิธีหนึ่ง หรืออาจจะทั้งสองวิธีได้หรือเปล่าเราไม่รู้เนาะก็บอกว่าทำได้แหละ นะอย่างไรก็ตามที่สำคัญมันอยู่ตรงนี้ นะสำหรับสารทุกตัวเลยนะสารแต่ละชนิดเมื่ออุณหภูมิสูงเกินจุดจุดหนึ่งไปแล้วนะถ้ามีอุณหภูมิสูงถ้าร้อนเกินจุดจุดหนึ่งไปแล้วใช่ไหมแก๊สจะไม่สามารถควบแน่นกลายเป็นของเหลวได้เลยไม่ว่าจะเพิ่มความดันมากขนาดใดก็ตาม โอเค ลองนึกภาพไหมวิธีทำให้แก๊สให้เป็นของเหลวทำได้2วิธีคือลดอุณหภูมิกับเพิ่มความดัน ใช่ไหมทีนี้เราบอกว่าถ้าเกิดเราไม่ลดอุณหภูมินะถ้าเกิดอุณหภูมิมันสูงเกินจุดจุดหนึ่งไปแล้วเนี่ยไม่ว่าเราจะเพิ่มความดันขนาดใดก็ตามเราจะไม่สามารถควบแน่นแก๊สให้กลายเป็นของเหลวได้ อุณหภูมิตรงนี้เราจะเรียกว่าอุณหภูมิวิกฤต นะ critical temperature เขียนย่อๆว่า T เราให้ตัว C เอาไว้ อันนี้คืออุณหภูมิวิกฤต นะอุณหภูมิที่ ถ้า สารมีอุณหภูมิเกินเท่านี้ไปแล้วไม่ว่าจะเพิ่มความดันขนาดใดก็ตามไม่สามารถเป็นของเหลวได้แน่นอน เนาะหรือจะเรียกว่าเป็นอุณหภูมิสูงที่สุดที่สารนั้นจะอยู่ในสถานะของของเหลวก็ได้ นะเราก็จะบอกว่าถ้าอุณหภูมิสูงไปกว่านี้ใช่ไหมแปลว่าไม่เป็นของเหลวแน่นอน และพิเศษนิดนึงก็คือว่าเราจะไม่สามารถบอกความแตกต่างระหว่างของเหลวและแก๊สตรงนั้นได้ด้วยเราจะบอกว่าสารมีลักษณะเป็นของไหล นะหรือเรียกว่า fluid นั่นเองนะหมายความว่าของไหลก็คือ fluid นะครับ อ้าวทีนี้มาคู่กัน กับ อุณหภูมิวิกฤตก็คือความดันวิกฤตหรือเรียกว่า critical temperature มันคืออะไรผมบอกคือความดันต่ำสุดเนาะที่ต้องใช้ในการอัดแก๊สให้กลายเป็นของเหลวที่อุณหภูมิวิกฤต คือเราบอกว่าเมื่อกี้ใช่ไหมจากหน้าที่แล้วถ้าอุณหภูมิสูงเกินอุณหภูมิวิกฤตไปแล้วเป็นของเหลวไม่ได้ แต่ที่อุณหภูมินั้นเลยใช่ไหมที่อุณหภูมินั้นถามว่าต้องใช้ความดันเท่าไหร่มันจึงจะบีบอัดให้แก๊สกลายเป็นของเหลวได้นะความดันที่ต้องใช้น้อยที่สุดความดันต่ำสุดตรงนั้นเรียกว่าความดันวิกฤตนะ critical pressure ซึ่งทั้ง2ค่านี้ใช่ไหม CC และ PC ตรงเนี้ยมันก็มีหลักการอธิบายในระดับโมเลกุลได้เหมือนกันแหละใช่ไหมพอเราบอกว่าสารที่มันถูกยึดเหนี่ยวกันไหมใช่ไหมมันคือยึดเหนี่ยวกันด้วยที่แรงยึดเหนี่ยวระหว่างโมเลกุล นะซึ่งเป็นค่าเฉพาะตัวของสารอยู่แล้วไม่ขึ้นกับอุณหภูมิ ไม่ว่ามันจะอุณหภูมิ0องศาเซลเซียสหรือ50องศาเซลเซียสแรงยึดเหนี่ยวเป็นค่าเท่าเดิมเพราะมันเป็นค่าเฉพาะตัวของสารใช่ไหมพันธะเคมีพลังงานพันธะมันเท่าเดิมอะไรอย่างนี้ก็เหมือนกัน นะแต่อันนี้แรงยึดเหนี่ยวระหว่างโมเลกุลไม่ใช่พันธะเคมีเนาะแต่เราพูดถึงในแง่เดียวกันว่าไม่ขึ้นกับอุณหภูมิของมัน นะเราบอกว่าถ้าอุณหภูมิต่ำใช่ไหมที่อุณหภูมิต่ำยังน้อยกว่าอุณหภูมิวิกฤตอยู่ แรงยึดเหนี่ยวก็จะสามารถยึดโมเลกุลให้อยู่ในเป็นของเหลวได้ แต่ถ้าอุณหภูมิสูงกว่าอุณหภูมิวิกฤตเมื่อไหร่ ใช่ไหมแปลว่าโมเลกุลของสารนั้นมันจะมีพลังงานมากที่มากพอเกินชนะเกินไปแล้วใช่ไหมเกินแรงยึดเหนี่ยวระหว่างโมเลกุลไปแล้ว แปลว่า มันไม่ชอบอยู่ด้วยกันแล้วเพราะพลังงานมันสูงเกินแล้วโมเลกุลก็แยกออกจากการกลายเป็นแก๊สและเนื่องจากอุณหภูมินั้นยังสูงอยู่ใช่ไหมก็คือ โมเลกุลทั้งหมดมีพลังงานเกินชนะแรงยึดเหนี่ยวไปแล้วมันก็เลยทำให้ไม่สามารถอยู่เป็นของเหลวได้นั่นเอง โอเคนะเพราะว่าพลังงานมันเยอะเกินไปแล้วเลยไม่สามารถอยู่ในรูปของของเหลวได้นะพลังงานเกินแรงยึดเหนี่ยวระหว่างโมเลกุลไปแล้วนั่นเอง เป็นตัวอย่างนะรูปที่1ใช่ไหมรูปที่1อันนี้เดี๋ยวใส่เบอร์ให้หน่อย1 2 3 4ใช่ไหมเราบอกว่าตอนแรกนะเรากำลังจะเพิ่มอุณหภูมิให้กับสารที่อยู่ในหลอดแก้วอันนี้นะหลอดแก้วปลายปิดแล้วด้วยนะปิดทั้งสองด้านใช่ไหมตอนแรกอุณหภูมิยัง ต่ำกว่าอุณหภูมิวิกฤต เราก็ยังเห็นตรงนี้ใช่ไหมเป็นลิควิด ตรงนี้เป็นแก๊สยังเห็นว่าเฮ้ยมันแตกต่างกันอย่างชัดเจนอยู่ใช่ไหม ทีนี้เมื่อเราเพิ่มอุณหภูมิให้มากกว่าอุณหภูมิวิกฤตเมื่อไหร่คือในรูปที่2จะไม่พบว่ามีของเหลวเหลืออยู่แล้ว นะไม่พบการของเหลวอยู่แล้วว่ามีแก๊สหรือเราจะพูดอีกในแง่หนึ่งก็ได้ว่ามันกลายเป็นฟลูอิดที่เราพูดไปเมื่อกี้ใช่ไหมว่าเราบอกไม่ได้เลยว่าเป็นของเหลวหรือเป็นแก๊สซึ่งจริงมันคือแก๊สนั่นแหละ ใช่ไหมไม่พบของเหลวแล้วเนาะอันนี้เป็นแก๊สอย่างเดียว แล้วถ้าเกิดตอนนี้เรากำลังเพิ่มอุณหภูมิไปสูงเกินอุณหภูมิวิกฤตแล้วใช่ไหมในรูปที่3เรากำลังปล่อยให้มันเย็นตัวลง นะพอมันอุณหภูมิมัน ค่อยๆเย็นลงกลับมาใกล้เคียงกับอุณหภูมิวิกฤตเมื่อไหร่ อันนี้ในรูปในคำอธิบายจะเขียนว่ามันจะต่ำกว่าอุณหภูมิวิกฤตเล็กน้อยเราก็จะพบว่าเฮ้ยมันกำลังเริ่มควบแน่นกลับมาแล้ว เริ่มควบแน่นกลับมาแล้ว แล้วพอมันลดในรูปที่4พออุณหภูมิลดต่ำลงกว่าอุณหภูมิวิกฤตแน่นอนก็จะเห็นว่ามันเริ่มควบแน่นกลับมาเป็น ลิควิดอีกรอบหนึ่ง โอเคนี่คือเขาแสดงให้ดูนะรูปมาจากในหนังสือพวกเธอนั่นแหละ นะนี้เป็นตัวอย่างอุณหภูมิวิกฤตและความดันวิกฤตของสารต่างๆนะสามารถไปเลือกดูเลือกชมได้ไม่มีอะไรไม่ได้มีไว้ให้ท่องจำเอาเป็นตัวอย่างให้ดูเฉยๆนะ ทีนี้ ถ้าเป็นสมดุลนะระหว่าง2สถานะก็คือที่เป็นของเหลวกับของแข็งล่ะ ของเหลวกับของแข็งเนาะ เราบอกว่าถ้าเป็นการเปลี่ยนสถานะจากของเหลวเป็นของแข็งเรียกว่าการเยือกแข็ง หรือเรียกว่า freezing อันนี้เราน่าจะมันก็ชื่อก็แปลตรงตัวเนาะ freezing คือการเยือกแข็ง ถ้าเป็นการย้อนกลับก็คือจากของแข็งกลายไปเป็นของเหลวใช่ไหมก็จะเรียกว่าการหลอมเหลว ชื่อภาษาไทยเหมือนจะโอเคเข้าใจง่ายภาษาอังกฤษคือ melting เนาะกับหรือเรียกว่า fusion ก็ได้ นะจะเรียกว่า melting หรือ fusion ก็ได้ นะแล้วที่จุดหลอมเหลวของสารหรือจะเป็นจุดเยือกแข็งของสารก็จะมีความหมายโดยปกติแล้วนะเรามักจะเขียนย่อๆ melting point นะว่า MP เนาะ melting point นะจะเป็นจุดหลอมเหลวหรือจุดเยือกแข็งก็ตามมันคืออุณหภูมิที่ของแข็งและของเหลวอยู่ร่วมกันได้ในสมดุล ใช่ไหม เราบอกว่า ในการเปลี่ยนสถานะตรงนี้ที่จริงเราพูดไปแล้วล่ะการเปลี่ยนสถานะจากของแข็งเป็นของเหลวก็เป็นการดูดพลังงานเข้าไปเนาะเป็นการใช้ความร้อน นะการเปลี่ยนสถานะจากของแข็งเป็นของเหลวเพราะว่าอะไรเพราะว่า โมเลกุลของของแข็งมันยึดติดกันแน่นหนากว่าตอนเป็นของเหลวถูกต้องไหมแปลว่าเราต้องใส่พลังงานเข้าไปนะให้ไปทำลายแรงยึดเหนี่ยวตรงนั้นก่อน นั้นกระบวนการเปลี่ยน สถานะจากของแข็งเป็นของเหลวจะเป็นการใช้พลังงานเข้าไป นะดูดความร้อน คล้ายๆกับการระเหย นะคล้ายๆกับการระเหยเลยถามว่าการที่จะทำให้ของแข็ง1โมลหลอมเหลวเป็นของเหลวที่อุณหภูมิเดียวกันก็คือที่จุดหลอมเหลวใช่ไหมเราจะใช้ความร้อนที่เรียกว่าความร้อนโมลาร์ของการหลอมเหลว โอเค ความร้อนโมลาร์ของการหลอมเหลวใช่ไหม molar heat of fusion นะมันก็จะใช้ตัวย่อสัญลักษณ์เป็น delta H แล้วห้อยด้วย FUS ที่ย่อมาจาก fusion เนาะ โอเคป่ะคล้ายๆกันใช่ไหมตอนนู้นที่ตับการระเหย ถ้าการระเหยจะมีอาจจะใส่วงเล็บหน่อยการระเหยก็ใช้อะไรนะ Delta H แล้วห้อยด้วย VAP ถ้าเป็นการหลอมเหลว อันนี้ก็คือ ใช้ Delta H แล้วห้อยด้วย FUS นะ fusion โอเคมีตัวอย่างนะจุดหลอมเหลวและค่าความร้อนของการหลอมเหลวในตารางข้างล่าง สามารถดูได้ตามอัธยาศัยไม่ต้องไปท่องจำแต่อย่างใดโอเค ทีนี้ถ้าเปรียบเทียบกันระหว่าง2ตัวนี้ โอเค ของสารชนิดเดียวกันนะของสารชนิดเดียวกันแต่ละตัวเนี่ยเราจะบอกว่าค่าความร้อนของการกลายเป็นไอ โอเคความร้อนกลายเป็นไอ จะมากกว่าความร้อนของการหลอมเหลวเสมอ เห็นไหมอย่างเช่นนี่เปรียบเทียบกัน40ของน้ำเอาดูของน้ำก่อน 40.62 ใช่ไหมการกลายความร้อนของการกลายเป็นไอ จะมากกว่าความร้อนของการหลอมเหลวนะ 5.98 เอง เหมือนกันไม่ว่าจะเป็นน้ำเป็นอีเทอร์เป็นเอทานอลในตารางนี้หรือในตารางอื่นๆมันจะเป็นเช่นนี้เสมอเพราะว่า ผลต่างระหว่างแรงยึดเหนี่ยวโมเลกุลของของแข็งกับของเหลวมันนิดเดียวเอง ใช่ไหมเพราะว่าของแข็งกับของเหลวโมเลกุลยังอยู่ชิดกันอยู่เลย เห็นว่าของแข็งมันชิด กันมากกว่าใช่ไหมแปลว่าใส่พลังงานไปนิดเดียวมันก็หลอมเหลวได้แล้ว ในขณะที่การทำให้กลายการให้ต้องถ้าเกิดต้องทำให้มันเป็นไอใช่ไหมจากของเหลวเป็นแก๊ส เราต้องไปทำลายแรงยึดเหนี่ยวมันทั้งหมดเลย มันก็เลยต้องใช้พลังงานเยอะ เพราะฉะนั้นความร้อนของการกลายเป็นไอก็เลยจะมากกว่าความร้อนของการหลอมเหลวสำหรับสารแต่ละตัว โอเค พยายามเขียนคำอธิบายไปแล้วตรงนี้ใช่ไหม ผลต่างระหว่างแรงยึดเหนี่ยวโมเลกุลของของแข็งกับของเหลว จะมีค่าน้อยกว่าผลต่าง แรงยึดเหนี่ยวโมเลกุลของเหลวกับของแก๊สกับแก๊ส โอเค ทีนี้ กราฟการให้ความร้อนกับสารมันจะเป็นดังต่อไปนี้จริงมีหลายรูปไปเลือกดูรูปอื่นๆในอินเทอร์เน็ตบ้างก็ได้แต่มันจะมีลักษณะประมาณนี้เหมือนกันหมดเลย นะเราบอกว่ากราฟลักษณะกราฟแบบนี้ใช่ไหมมันจะเป็นการให้ความร้อนคงที่ซึ่งความร้อนกับอุณหภูมิไม่เหมือนกันเนาะ อย่างเช่นอันนี้จะบอกว่าให้ความร้อน100 กิโลจูลทุกๆ1นาทีอะไรก็ว่าไป นะเป็นการให้ความร้อนที่คงที่ แต่อุณหภูมิใช่ไหมถ้ากราฟอันนี้แกนตั้งเป็นแกนของอุณหภูมิ แกนนอนเป็นแกนของเวลา นะเราให้ความร้อนคงที่นะอัตราการให้ความร้อนคงที่ตลอดที่เราให้ทำการทดลองนี้แต่อุณหภูมิจะขึ้นไม่สม่ำเสมอใช่ไหม อันนี้ก็คือสารจะเปลี่ยนสถานะจากของแข็งผ่านไปเป็นของเหลวแล้วก็กลายเป็นแก๊สในที่สุด นะซึ่งเดี๋ยวนะเพราะฉะนั้นที่เราจะสังเกตได้ง่ายๆก่อนเลย ตรงไหนก็ตามที่เส้นมันขนานกับพื้นอยู่ขนานกับแนวนอนใช่ไหมแล้วว่าตรงนั้นเป็นช่วงของการเปลี่ยนสถานะ โอเค มันก็จะมี boiling point และ melting point ให้เราดูได้ว่าตรงที่บริเวณใดก็ตามที่มันขนานกับพื้น นั่นคือมันกำลังเกิดการเปลี่ยนสถานะ มีสารสองสถานะอยู่ในสมดุลกันอยู่ใช่ไหมเช่น จากจุด A ไปจุด B ใช่ไหมอุณหภูมิไม่เปลี่ยนแปลงใช่ไหมอุณหภูมิไม่เปลี่ยนแปลงเพราะว่ามันกำลังเกิดการหลอมเหลวอยู่ จุด CD นะเส้น CD ไม่ใช่จุดเนาะเส้น CD จากจุด C ไปจุด D เกิดอะไรขึ้นนะอุณหภูมิคงที่อีกแล้วนั่นคือสารกำลังเดือด ใช่ไหมนั้นอุณหภูมิตรงนี้ก็คือจุดเดือดของสารนั่นเอง นะถ้าเกิดเราลากเส้นตามแนวนอนให้มาตัดกับแกน y เราจะได้ melting point และ boiling point ตรงนี้ โอเค ส่วนที่เหลือใช่ไหมจากจุดศูนย์ใช้จุดศูนย์ใช่ไหมจากศูนย์ไป A นั่นคือเรากำลังให้ความร้อนของแข็ง จากจุด B ไปจุด C นั่นคือเรากำลังให้ความร้อนกับของเหลว นะแล้วพอถึงจุด D ใช่ไหมสารกลายเป็น I หมดแล้วจาก D ไปจนถึงสุดท้ายเราเรียกว่า E ก็ได้อะ D ไป E ก็จะเป็นการให้ความร้อนกับแก๊สนั่นเองโอเค ทีนี้มีคำอธิบายอยู่เธออาจจะต้องเปิดชีต2หน้าดูไปพร้อมๆกันใช่ไหม จากจุดเริ่มต้นใช่ไหมเป็นการให้ความร้อนแก่ของแข็ง จนอุณหภูมิเพิ่มขึ้นจนถึงจุด A นะซึ่งความชันของกราฟตรงนี้จะบอกถึงความร้อนจำเพาะของของแข็ง โอเค ถ้าเส้นมันแนวนอนใช่ไหมนั่นคือการเปลี่ยนสถานะ ถ้าเป็นแนวเอียงๆนั่นคือมันกำลังเพิ่มอุณหภูมิของสารในสถานะใดสถานะหนึ่ง และความชันของมันจะบอกถึงความร้อนจำเพาะ โอเค อันนี้เราพูดไปแล้วใช่ไหมจาก A ไป B เป็นช่วงของการหลอมเหลวอุณหภูมิคงที่ จุด B แปลว่ามันหลอมเหลวหมดอย่างสมบูรณ์และกลายเป็นของเหลวทั้งหมด แล้วจาก B ไป C คือการกลายเป็น I ใช่ไหมกำลังกลายเป็น I อยู่เรากำลังให้ความร้อนกับของเหลวขึ้นเรื่อยๆนะความชันก็จะบอกถึงความร้อนจำเพาะของของเหลว นะซึ่ง สารชนิดเดียวกันตอนเป็นของแข็งตอนเป็นของเหลว มีความร้อนจำเพาะไม่เท่ากันนะ อาจจะมีความร้อนจำเพาะไม่เท่ากันไม่ใช่ว่าอาจจะหรอกโดยปกติมันก็จะมีความร้อนจำเพาะที่ไม่เท่ากันในแต่ละสถานะ นะส่วน ช่วง CD ลืมเครื่องหมายลูกศรนี่ใช่ไหม CD จะเป็นช่วงของการเดือด อุณหภูมิจะคงที่อีกแล้วอันนี้เราเห็นไปแล้วเนาะ และเนื่องจากค่าความร้อนของการกลายเป็นไอใช่ไหมโอ้ไม่ใช่ของการหลอมเหลวขออภัยความร้อนของการหลอมเหลว มีค่าน้อยกว่าความร้อนของการกลายเป็นไอ นะเราก็เลยบอกว่าช่วง AB มันก็จะสั้นกว่า CD ด้วย นะช่วงของการหลอมเหลวจะสั้นกว่าช่วงของการ เดือด ใช่ไหมช่วงของการหลอมเหลวจะสั้นกว่าตอนที่มันเดือด นะเพราะว่าใช้พลังงานนิดเดียวมันก็จะหลอมเหลวได้แล้ว โอเค ส่วนในทางกลับกันถ้าอันนี้เป็น cooling curve ก็คือกราฟการเย็นตัวของสาร ใช่ไหมกราฟการเย็นตัวของสารซึ่งก็จะเหมือนเดิมอีกเรากำลังจะดึงความร้อนออกจากสารด้วยอัตราคงที่ แต่อุณหภูมิอาจจะไม่ได้ลดลงคงที่ใช่ไหม อุณหภูมิไม่จำเป็นต้องลดลงคงที่ นะมีปัจจัยหลายอย่างที่จะมาเกี่ยวข้องกันตรงนี้ อันนี้เราก็จะ เหมือนเดิมถ้าเราเห็นเส้นแนวนอนที่ใดก็ตามนั่นก็แปลว่าเป็นช่วงของการเปลี่ยนสถานะใช่ไหมนั้นถ้าเกิดในรูปนี้จาก B ไป C แปลว่าอะไร B ไป C นั่นคือการกลั่นตัวการควบแน่น ใช่ไหมอันนี้คือการควบแน่นเป็นการเปลี่ยนสถานะใช่ไหม แปลว่าอุณหภูมิไม่เปลี่ยนแปลง มันตรงข้ามกับการเดือดใช่ไหมการควบแน่นตรงนี้ นะส่วน E ไป F นะ E ไป F อันนี้จะเป็นการเยือกแข็ง เป็นการเยือกแข็ง อุณหภูมิไม่เปลี่ยนแปลงอีกเช่นกันเพราะว่าเป็นการเปลี่ยนสถานะของแข็งและของเหลวอยู่ร่วมกันในสมดุล ฟังไหมเพราะฉะนั้นไม่เหมือนกัน ที่ว่ามันเราบอกมันจะตรงข้ามกับรูป ในเมื่อสองหน้าที่แล้ว เดี๋ยวมันจะมีติ่งพิเศษตรงนี้ขึ้นมาสงสัยเหลือเกินว่าคืออะไรใช่ไหมจะมีคำอธิบายอยู่ในหน้าถัดไป เรียกว่าตรงนี้นะกราฟอันนี้เป็นการควบแน่นเป็นกราฟ cooling curve ของน้ำ นะไอ้ตอนไอ้ตรงติ่งที่มันต่ำลงมาตรงนี้นะมันจะเรียกว่าเป็น super cooling liquid water นะก็คือเป็นน้ำที่ยังเป็นของเหลวอยู่แต่อุณหภูมิมันต่ำกว่าจุดเยือกแข็ง นะปรากฏการณ์นี้มีได้อย่างไรเดี๋ยวมีคำอธิบายอธิหลัง อันนี้เรามาอ่านคำอธิบายกันก่อนเนาะเราบอกว่ากราฟการเย็นตัวของสาร มันก็จะมีลักษณะตรงข้ามหรือจะเรียกว่าย้อนกลับก็ได้เนาะจาก heating curve นะมีบางอย่างแตกต่างกันนิดนึง นะเช่นเขาบอกว่า ตรงไอ้ super cool liquid นั่นแหละใช่ไหมปรากฏการณ์ที่ของเหลวเย็นตัวจนมีอุณหภูมิต่ำกว่าจุดเยือกแข็งในชั่วขณะตรงนี้ นะเรียกว่า super cool liquid นี้ใช่ไหมเรียกปรากฏการณ์นี้ว่าการเย็นตัวยิ่งยวดหรือ super cooling นะมันจะเกิดขึ้นเมื่อของเหลวถูกทำให้เย็นตัวอย่างรวดเร็ว เนาะ ใช่ไหมแต่ต้องนึกภาพตอนนี้เรามีอะตอมของสารอยู่ใช่ไหมของน้ำอยู่ขออภัยเป็นโมเลกุลของน้ำอยู่ ตอนแรกเป็นของเหลวใช่ไหมอยู่ใกล้กันแล้วถ้าเราให้ลดอุณหภูมิลงเพื่อมันก็จะกำลังจะกลายเป็นมารวมตัวกันเป็นโครงผลึกใช่ไหม โมเลกุลของน้ำกำลังเข้ามาใกล้กัน นะเรากำลังลดอุณหภูมิลงเรื่อยๆพลังงานจะลดลงเรื่อยๆใช่ไหม ทีนี้ถ้าเกิดว่ามันถูกเย็นทำให้เย็นตัวลงอย่างรวดเร็วเนี่ย แปลว่าโมเลกุล มันยังไม่มีเวลาพอที่จะจัดเรียงตัวเลย เหมือนนึกถึงนักเรียนกำลังเข้าแถวเด็กประถมกำลังจะเข้าแถวครูบอกเอ้ารีบวิ่งไปเข้าแถวแล้วให้เวลาแป๊บเดียวเด็กก็อยากจะเป็นเข้าแถวให้เป็นระเบียบแหละแต่เวลายังไม่พอใช่ไหมมันก็เลยจะต้องใช้เวลาเกินกว่าที่เขาบอกไปนิดนึง นั่นแหละก็คือเหมือนกับว่าโมเลกุลกำลังเข้ามาจะเกาะกันให้เป็นโครงผลึกแต่มันมีเวลาไม่พอ มันดึงเอาความเย็นออกไปก่อนแล้วก็คืออุณหภูมิลดลงเกินต่ำกว่าจุดเยือกแข็งไปแล้ว แต่มันยังมาเข้าแถวไม่ทันมันเลยต้องใช้เวลาอีกนิดนึงอุณหภูมิก็เลยต่ำลงไปกว่าจุดเยือกแข็งกว่ามันจะไม่เป็นโครงผลึกได้ โอเคอันนี้ก็เขียนว่าเนี่ย มันถูกทำให้เย็นตัวอย่างรวดเร็วใช่ไหมจนโมเลกุลไม่มีเวลาพอที่จะจัดเรียงตัวให้เป็นผลึกที่มีระเบียบได้ เนาะต้องใช้เวลานิดหนึ่ง ของเหลวที่เย็นตัวยิ่งยวดตรงนี้มันก็จะไม่ค่อยเสถียรเท่าไหร่ นะเวลาถ้าเกิดมันถูกรบกวนในช่วงนี้เช่นถ้าเกิดมีอะไรไปแตะมันนิดนึงเกิดการขยับตัวหรือถ้าเกิดมีการใส่ผลึกลงไปในขนาดเล็กของสารเดียวกันเนี่ยมันก็อาจจะเกิดการแข็งตัวอย่างรวดเร็วได้ อาจารย์ก็ไม่รู้ว่าเธอจะคุ้นเคยกับพวกเบียร์วุ้นหรือเปล่า <laughs> ลักษณะใกล้เคียงกันใช่ไหมเบียร์วุ้นเป็นยังไงนะ เราว่าเอาน้ำไปแช่แข็งเบียร์ไปแช่แข็งอะไรอย่างงี้ใช่ไหมไปแช่เย็นไม่ใช่แช่แข็งไปแช่เย็น อุณหภูมิมันต่ำกว่าจุดเยือกแข็งไปแล้ว นะอุณหภูมิมันต่ำกว่าจุดเยือกแข็งไปแล้ว แต่มันยังเป็นน้ำของเหลวอยู่ พอเปิดฝาขวดขึ้นมาเกิดอะไรขึ้น มันมีอะไรไปกระทบมันมีอะไรไปสะดุดไปเรียกว่าไปกระตุ้นมันนิดนึงแล้วกันนะแล้วมันก็รู้สึกว่าเอ้ยฉันต้องเป็นผลึกนี่หว่ามันก็ กลายเป็นเบียร์วุ้นขึ้นมาอะไรประมาณนั้นเนาะ